สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เชฟไทบ้านอีสานอินดี้ครับผม เมื่อนี้พาพี่น้องมาเที่ยวน้ำตกนครนายกนะครับ เป็นอันนี้สิเป็นรีสอร์ทนะครับ เป็นรีสอร์ทแล้วก็สิมีน้ำพร้อมครับ เล่นน้ำก็ได้ ท่านใดอยาก มาเล่นน้ำ หรือสิมาพักค้างคืน ค้างคืนปิ้งย่าง เล่นน้ำตกปลาได้เบิดครับ นี่ครับบรรยากาศครับ บรรยากาศดีหลายๆครับ น้ำก็ไหลตลอดครับ น้ำไหลแห้งอยู่ครับมื้อนี้ อยู่ใกล้ๆครับ บ่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่ครับ พิกัดนครนายก ฝั่งข้างหน้านุ่นสิเป็นเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ น้ำสิไหลมาทางนี้นะครับ
ฟาดหัวของเนาะพอ ของเหลือ เหมยกว่าน้ำมาเหมย พี่ ทักทายแฟนคลับหน่อย
สวัสดีครับ
ทักทายแฟนเพจด้วยพี่เอ็ม
เอาไข่ครับนี่
พี่เอ เอายำให้หน่อยดิ ยำเอายำสองจาน
นี่ครับบรรยากาศ ช่วงนี้ก็ประมาณสักบ่ายโมงนะครับ อากาศสิฮ้อนจักหน่อย แต่ว่าเฮามีน้ำให้เล่นครับ ลงไปเล่นกิน ข้าวกินน้ำ อยู่ข้างล่างเลยก็ได้ครับ พี่น้องท่านใดอยากมาเที่ยวมานี่ก็ สอบถาม มาทางน้าเชฟได้เลยครับ กับเชฟไทบ้านอีสานอินดี้ครับ เดี๋ยวสิให้ ติดต่อ รีสอร์ทติดต่อสถานที่ให้ สิให้ราคาพิเศษพร้อม มาแวะมาเที่ยวมาชมได้ครับ พิกัดนครนายกครับ อันนี้ก็ มาเป็นหมูกระทะก็ได้ครับ สิมานอนอยู่ในรีสอร์ทหรือว่า สิเป็นกางเต็นท์นอนก็ได้คือกันครับ ครับน้ำไหลดีครับ ให้เบิ่งบรรยากาศฝั่งโน้นก็จะเป็นรีสอร์ทคือกันนะครับ มื้อนี้เราเดินทางมา ต่อ จากตอนแรกเราไปเบิ่งเขื่อนก่อนแล้วก็เราก็มาเยี่ยมหลาน เยี่ยมพี่น้องทางนี้ครับ ทางรีสอร์ท สิเล่นน้ำตกปลาก็ได้ครับน้ำใสสะอาดครับ ปลอดโควิดแน่นอนครับพี่น้อง สิไปนั่งกินอยู่ในน้ำเล่นน้ำเลยก็ได้คือกัน แต่ถ้าอยากได้ราคาพิเศษ อยากมาเที่ยว พักรีสอร์ทหรือว่า เล่นน้ำ สอบถาม ทางเชฟไทบ้านอีสานอินดี้ได้ครับ มื้อนี้ก็ มารีวิว สถานท่องเที่ยวให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ หลังจากที่เข้ากับซิมี่เฮ็ดอาหาร เบิ่งร้านค้า เบิ่งร้าน ลาบร้านทั่วไป ก็สีพาพี่น้องมา เบิ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนำนะครับ บรรยากาศ เย็นดีครับ น้ำไหลตลอด มีป่าพร้อมครับพี่น้อง บรรยากาศช่วงบ่ายๆครับ มาเที่ยวมาเบิ่งได้เด้อครับ นี่ครับ บางคนเขาก็สิมาเป็นหมู่เป็นทีม มาเป็นกลุ่มแล้วก็ กางเต็นท์ นอนก็ได้แบบนี้ครับบรรยากาศหรือว่าสิกินในน้ำ เล่นในน้ำ เย็นสบายดีนะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ว่าเหมาะคือกันนะครับบ่ไกลจากกรุงเทพเท่าใด สามารถ มาเล่นน้ำเอาบรรยากาศธรรมชาติครับพักผ่อน สบายๆ น้ำตกสวยๆครับ นี่ครับบรรยากาศโดยรวมนะครับ ท่านใดสนใจมาเที่ยวก็ ทักสอบถามมาได้นะครับ กับทางเชฟไทบ้านอีสานอินดี้ครับยินดีให้คำปรึกษา หรือสีผ้ามาเป็นกลุ่มทัวร์หรือว่ามาเป็นทีมหมู่คณะก็ได้คือกันครับ เดี๋ยวแนะนำให้ครับในราคาพิเศษ สีพักค้างคืนก็ได้หรือสิมาเศร้า กับยามแลงก็ได้คือกันครับ อย่างไรก็ฝากพี่น้องคือเก่าครับ ฝากติดตามกับกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้นำเด้อครับ กับช่อง YouTube เชฟไทบ้านอีสานอินดี้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ